เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2566 สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ โดยศูนย์พันธุวิศวกรรมและเทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติ หรือ ไบโอเทค สวทช และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี เปิดอาคารโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติ หรือ NBF ต้อนรับคณะผู้เชี่ยวชาญ นักวิจัยไทยและสหราชอาณาจักรในโครงการความร่วมมือวิจัย เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ชีววัตถุและวัคซีนด้วยเทคโนโลยีชีวภาพ รวมทั้งคณะสื่อมวลชนที่มาเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการต่างๆ ภายในโรงงานต้นแบบ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี บางขุนเทียน สำหรับโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติ จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี 2551 จากความร่วมมือระหว่างไบโอเทค สวทช และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ที่ต้องการพัฒนาต่อยอดงานวิจัยด้านยาชีววัตถุจาก Lab Scale สู่ Pilot Scale ในเชิงพาณิชย์ พร้อมทั้งพัฒนาศักยภาพบุคลากร องค์ความรู้ และเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง เพื่อรองรับอุตสาหกรรมชีวเวชภัณฑ์ของประเทศ
มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยความเข้มแข็งเนี่ยคือ Chemical Engineering นะคะเป็น Engineering School ส่วน Biotech เนี่ยก็ทำงานต้นน้ำมาเยอะ เราทำงานร่วมกันมานานประมาณ 30 ปี แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนนักวิจัยกันตลอดเวลาทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ต่างๆ ทีนี้มจธ.ก็ริเริ่มที่จะมีโรงงานยานี้ เพราะว่าเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ประเทศจะต้องมี อันนี้ก็ทำให้เห็นว่าการลงทุนแล้วก็การเตรียมโครงสร้างพื้นฐานเป็นสิ่งจำเป็นที่จะทำให้ประเทศเนี่ยมี security ทางด้านยาของตัวเองค่ะ
ไบโอเทคมีความเชี่ยวชาญในมุม biotechnology ร่วมกับมจธ.ในมุมความเชี่ยวชาญเรื่อง Biochemical Engineering NBF ก็เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือที่ใช้ความเชี่ยวชาญทั้งจากมหาวิทยาลัยและก็สถาบันวิจัยร่วมกัน อันนี้เราถือว่าเป็นความสำเร็จที่เห็นความผสานกัน
โดยการเปิดโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติให้เยี่ยมชมในครั้งนี้ ประกอบด้วย ศูนย์วิจัยและนวัตกรรมกระบวนการชีวภาพ ที่แสดงให้เห็นภาพการ Scale Up จาก Lab Scale สู่ Pilot Scale ห้องปฏิบัติการที่ใช้ในการวิเคราะห์คุณสมบัติลักษณะเฉพาะของยาชีววัตถุ และส่วนการผลิตโดยใช้ระบบ Single Use System ที่แสดงให้เห็นถึงกระบวนการผลิตยาชีววัตถุ ซึ่งมีกำลังการผลิตสูงสุดถึง 2,000 ลิตร
วันนี้นะคะที่เราพาไปดูกันเนี่ยเราเริ่มจากส่วนของแลบที่พัฒนากระบวนการผลิตและขยายขนาด หน้าที่หลักคือพอเราได้ตัวยาต้นแบบเราก็มาหาสภาวะการเลี้ยงเซลล์ที่เหมาะสม และสามารถขยายขนาดได้ พอเราทำตรงนี้เสร็จเนี่ยค่ะเราจะมีการส่งต่อข้อมูลไปที่โรงงานผลิต ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีแลบวิเคราะห์ตัวยาต่างๆ ว่าได้คุณลักษณะตามที่ควรจะเป็นหรือเปล่า ก็จะเป็นภาพรวมของการทำงานร่วมกันทั้งพัฒนากระบวนการผลิต โรงงานผลิตและส่วนของการวิเคราะห์
อย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมานักวิจัยได้พัฒนางานวิจัยด้วยเทคโนโลยีของโรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติมาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการพัฒนากระบวนการผลิตชีววัตถุและวัคซีนในระดับห้องปฏิบัติการหลายแพลตฟอร์ม อีกทั้งไบโอเทคร่วมกับพันธมิตรภาคเอกชน ร่วมกันพัฒนาและผลิตวัคซีนสำหรับหมูในโรคที่มีการระบาดในประเทศไทย ได้แก่ PEDV และ PRRS ซึ่งปัจจุบันมีการผลิตธนาคารเซลล์ที่ใช้เพาะเลี้ยงไวรัสณโรงงานต้นแบบแห่งนี้
โรงงานต้นแบบเนี่ยมีความพิเศษทำสเกลอยู่ระหว่างห้องแลบกับ batch ใหญ่ๆ ได้ GMP เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะสามารถผลิตแล้วก็ทดลองทำ clinical trial แล้วก็ทำได้ทั้งวัคซีนคน วัคซีนสัตว์ ยาคน ยาสัตว์ค่ะ
โรงงานต้นแบบผลิตยาชีววัตถุแห่งชาติ ยังเป็นหน่วยเชื่อมต่องานของนักวิจัยกับการทดสอบยาชีววัตถุและวัคซีนในขั้นพรีคลินิกและ clinical phase 1 และ 2 ครอบคลุมตั้งแต่การพัฒนากระบวนการผลิตระดับเล็กไปจนถึงระดับ pilot อีกทั้งครอบคลุมกระบวนการผลิตตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำ
ทุกท่านที่เข้าไปโรงงานมาแล้วนะคะ จะเห็นว่ามันมีความรู้เฉพาะด้านมาก ๆ ซึ่งต่างจากโรงงานทั่วไป หรือต่างจากกระบวนการผลิตยาทั่วไป เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ตรงนี้เนี่ยเกิดจากการสะสม แล้วก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้ แล้วก็มาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับประเทศไทย
Product ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะขายในประเทศอย่างเดียว เรามองว่าถ้าจะทำเนี่ยก็คือต้องขาย regional ได้ ขาย international ได้ เพราะฉะนั้นการมีเทคโนโลยี flow ไปมาระหว่างสองแห่ง มี partner ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่จะทำให้ทั้งยกระดับเรา แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็อาจจะเรียนรู้จากเราได้เช่นกันค่ะ